ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Phenomenal ครับ แล้ววันนี้ครับเราอยู่กับรายการใหม่ครับ รายการ KC Vlog นะครับผม คอนเทนต์นี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำร้านการ์ดนะครับ หรือว่าไปตามงานแข่งการ์ดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าผมมีโอกาสไปนะ ก็จะถ่ายรายการนี้นะครับ แล้วก็ไม่แน่ว่าร้านการ์ดที่ผมไปเนี่ยอาจอยู่ใกล้บ้านคุณก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนเป็นการแนะนำร้านการ์ดครับให้รู้จัก นะฮะว่ามีร้านการ์ดอะไรบ้างนะครับ โดยวันนี้ครับเป็น EP 0 นะถือว่าจะเป็น EP 0 เลย เราจะไปร้านการ์ดที่ผมไม่ได้ไปนานแล้วนะครับ แล้วก็เป็นผู้สนับสนุนหลักของช่องนะครับ อย่างร้าน Modern Card ที่ตึก Always One Plaza ชั้น 4 ครับ โดยวันนี้ครับผมจะ ไปด้วย พี่ไลน์แมนนะครับ ก็คือแท็กซี่อะแหละนะฮะ ตอนนี้คือพี่แท็กซี่เขามาแล้วนะครับ ผมเตรียมออกจากบ้านแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันนะ แล้วเดี๋ยวการเดินทางเป็นยังไงก็เดี๋ยวชมกันเลยครับนะฮะ ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางอยู่นะครับ แล้วก็ กำลัง อยู่ลอยฟ้าแล้วนะครับ มุ่งหน้าเข้าสู่สะพานเหล็กนะฮะ ก็ ที่บ้านผมนะครับ ก็จะมาจาก ซอยวัดพระเงินนนทบุรีบางใหญ่อะไรเงี้ย ก็จะมาผ่านทางนี้ตลอดนะครับ แล้วก็ ผ่านปิ่นเกล้าผ่าน สนามหลวงอะไรเงี้ย แล้วเข้าสู่สะพานเหล็กนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เส้นทางก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ส่วน เส้นทางอื่นๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะถามพี่บอมอีกทีนึงนะว่าเวลามาร้าน Modern Card เนี่ย มีเส้นทางอื่น เส้นทางไหนบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ก็เดี๋ยวเจอกันที่สะพานเหล็กเลยครับผม ไปครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ตึก Away One Plaza แล้วนะครับ ซึ่งฝั่งนู้นก็จะเป็นเมกาพลาซ่า ตรงนี้เป็น Away One นะ นี่จะมี standee แบบนี้นะครับ เรากำลังจะเดินเข้าไปนะ
ไม่ต้องพยายาม บางทีเราร้อย
โอเค ตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ไม่กล้าถ่ายอะไรมากนะผมเมารถว่ะทุกคนผมแบบเหมือนไม่ได้ นั่งฝั่งผู้โดยสารนานแล้วว่ะ คือผมแบบ ปกติก็จะขับรถไงแต่ว่า ด้วยความที่รถช่วงนี้ผมไม่ค่อยดีนะก็เลย จะออกจากบ้านทีก็ต้องจะไปด้วยแบบพวกรถแท็กซี่เรียก LINE MAN เรียก Grab อะไรเงี้ย ทีนี้ก็เราก็ขึ้นมานะครับพอมาถึง เนี่ยทางเข้ามาปุ๊บแล้วก็ขึ้นชิดขวาขึ้นบันได นี่ ขึ้นมาเราจะเจอร้านการ์ดแบบนี้นะครับ แต่ว่า ยังไม่พอครับนี่โซนนี้ครับ ก็จะถึงร้าน Modern Card แล้วครับ แบบนี้ สวัสดีครับโอเคครับ
สวัสดีครับผมว่าไง
อันนี้คือพี่บอมเจ้าของร้าน Modern Card นะครับ
ครับผม
คือจริงๆต้องบอกว่าเราเคยมาถ่ายที่ร้าน Modern Card หลายครั้งแล้ว
อ่า
แต่ว่าก็เขามีการปรับโฉมใหม่
อืม
ระดับหนึ่งคือทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะมากทุกคนอะไรเงี้ยก็คือร้านก็แบบมีตู้โชว์เยอะขึ้นมีอะไรเยอะขึ้นนะพี่
ครับผม
อันนี้ต้องถามก่อนเลยแบบพี่เปิด Modern Card มากี่ปีแล้วครับ
ต้องบอกเลยครับว่าตอนเนี้ยทางเพจของทางเราอ่ะ Modern Card นะ
ครับ
กำลังจะทำโปรโมชั่นพิเศษ ฉลองครบรอบ10 ปีครับผม
10 ปี
ถูกต้องครับกันยานี้วันเกิดผมเองครบ10 ปีอะเพราะผมเปิดร้านในวันเกิด
อ๋อ 10 ปีนะ
10 ปีครับผม
โอ้โห ถือว่าเป็นระยะเวลาที่นานมากนะพี่ร้านการ์ดอ่ะ ร้านหนึ่งอ่ะ
มันผ่านไปแป๊บเดียวนะเชื่อไหม
อืม
คือพี่เล่นการ์ดมาน่าประมาณ เกือบ20 ปีอะครับ
ครับ
ก็ยังไม่ได้ถือว่านานหรือยุคแรกขนาดนั้น แต่ก็รู้สึกว่าเอ้ยเวลาผ่านไปเร็วนะ
อ่า
เพราะตั้งใจทำร้านเนี่ยคือเหมือนกับว่าเราอยากทำร้านให้มันไม่เหมือนใคร
อ๋อ อ่า
เหมือนกับว่าบริการให้ครบทุกแบบแล้วราคาเป็นธรรม
อ่า
ต้องใช้คำนี้ดีกว่า แล้วก็มีสินค้าหลากหลาย
ครับ อืม
กล้าพูดเลย
ครับ
ว่าน่าเป็นร้านแรกเลยครับ ที่ทำแบบตู้ showcase ตู้กองเซลล์อะไรเหมือนญี่ปุ่น
อืม
เพื่ออยากให้คนไทยอ่ะสัมผัสเข้าถึง บรรยากาศเหล่านั้น
อ่า
เพราะว่าเหมือนกับหลายคนไทยหลายท่านนะยังไม่เข้าใจครับว่า feeling ของ
ครับ
ร้านการ์ดจริงๆอ่ะมันควรจะเป็นแนวไหนอะไรยังไง
อ่า
จ ริงๆแล้วอนาคตเราวางแผนจะขยายมากกว่านี้ครับแต่เนื่องจากตอนเนี้ย
อืม
เราจำกัดด้วยพื้นที่
ครับ
เราก็เลยจะทำให้ดีที่สุดในพื้นที่ที่เรามี
อื
อ่า
ม โอ้โห10 ปีนะคุณผู้ชม
ครับ
แล้ว ถ้าพูดถึง signature ของร้านนะพี่ คืออะไร พี่ว่า
signature ของร้าน
ถ้าแบบ ถ้าเห็นอย่างเงี้ย ต้องเป็น Modern Card ร้านเดียว อะไรเงี้ยร้านการ์ด
เอาเป็นมาสคอตไหม
มัดคอตก็ได้
พี่บอส คือต้องบอกจริงๆว่าตอนนี้พี่บอสยืนหนึ่งนะคือเมื่อก่อนอะผมอยู่ร้านตลอดแต่เนี่ยตอนนี้ก็มีธุรกิจส่วนตัวด้วยก็จะต้องไปดูแลการ์ดเกมตัวอื่นด้วยที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเหมือนกันใช่ไหมครับ
หรอ อ่า ครับ อืม
โดยต้องบอกก่อนนะว่าสินค้าที่ผมทำทุกตัวเนี่ยเป็นสินค้าที่นำเข้าอย่างถูกต้อง
ครับ ครับ
มีลิขสิทธิ์แท้จากบริษัทคิดแอนคิดนะครับเราต้องขอบคุณเขาก่อนนะก่อนเนี่ยเราต้องเท้าความขอบคุณบริษัทคิดแอนคิดก่อนนะครับที่ทำให้
อื ม ครับ
วงการการ์ดของประเทศไทยเนี่ยเดินมาไกลถึงขนาดนี้
อืม
ประมาณนั้นครับ
มาพูดถึงปัจจุบันดีกว่าว่า
อืม
พี่บอมเนี่ยขายการ์ดเกมอะไรบ้าง
โอเคโดยปัจจุบันนะครับก็ทางผมอ่ะเป็นตัวแทนจำหน่ายการ์ดเกม Yu-Gi-Oh!
ครับผม
One Piece การ์ดเกม
ครับ
Union Arena
ครับ
Dragon Ball Fusion World
ครับผม
ใช่ครับ
โอ้โหสี่ตัวนะ
สี่ตัวครับ
สี่ตัวนี่ก็คือเป็นของบันไดก็คือประมาณสามตัว
สามตัวใช่ครับกับโคนามิหนึ่งตัว
โคนามิหนึ่งตัวก็คือยูกิโอนะครับ
ถูกต้องครับ
ที่ทำมาตั้งแต่แรก
ทำมาแต่แรกครับ
บุกเบิกมาเลย
ครับผม
เนาะในช่วงแบบ ที่ช่วงเนี้ยหลังๆมามันก็จะมี product มากมายเนาะพี่
อืมครับ
แล้วถ้าพูดถึงว่าคนที่เขาเข้ามาวงการใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดยูกิเนี่ยหรือว่าวันพีซหรือว่ายูเนียนอารีนาอะไรก็ตามนะพี่
อืม ครับ
ถ้าจะพูดถึง product เริ่มต้นสำหรับคนที่เพิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยพี่พอจะแนะนำได้ไหมครับ
เกมอะไร
เอายูกิก่อนนั่นแหละ
อ่ะ Yu-Gi-Oh เนี่ยต้องบอกก่อนครับว่าเริ่มเล่นอ่ะเรามีบริการสอนเล่นฟรี
อืม
มีชุด half deck ให้ลองเล่นครับเพราะ
ครับผม
Yu-Gi-Oh ต้องบอกก่อนว่าเป็นการ์ดเกมที่สนุกมากนะครับ
ครับ
แต่เนื่องจากตอนนี้การ์ดเกมมันมา25 ปีแล้วเนาะ
ครับครับ
มันค่อนข้างไปไกลนะเราก็เล่นเนี่ยเราน่ารู้ว่าตอนเนี้ยวิกฤตของยูกิอย่างหนึ่งคือ
ใช่
gameplay เขาค่อนข้างโหด
ใช่
เพราะฉะนั้นเราอยากจะทำ pattern เหมือนกับว่าให้คนเขามาเล่น half deck ก่อนให้เขาเรียนรู้กฎก่อนครับว่าความสนุกของ
อืม
Yu-Gi-Oh เป็นยังไง
อ่า
ส่วนอนาคตที่เขาจะไปเจอมินิเกมอะไรก็อยู่ที่ตัวเขาแหละ
ครับ
ว่าเขารับได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
ครับผม
โอเคถ้าพูดถึงวันพีซอะพี่
วันพีชง่ายมากครับเราก็ ให้ถามเขาก่อนชอบตัวละครอะไร
อ่า
อ่ะจบชอบอะไรสอนอย่างนั้นเล่นอย่างนั้น
อ๋อก็คือมันมี deck ของตัวละครอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
เช่นเดียวกับดราก้อนบอล
ใช่ครับยูเนียรีนาด้วย
อ่า อยู่ในอารีนาด้วย
เหมือนกันเลยครับว่าชอบเรื่องไหนเล่นเรื่องนั้น
อ๋อ
มันก็จะแบบอาจจะแอบได้เปรียบกว่านิดนึงด้วยความที่ว่าการ์ดเขาเพิ่งมา
อืม ครับ
แล้วเขาก็เหมือนเอาจุดแข็งจุดอ่อนของแต่ละการ์ดเกมมารวมกัน
อืม
เลยค่อนข้างจะสมดุลนิดนึง
โอ้คือต้องบอกว่ามันจะค่อนข้างเขาเรียกว่าไงนะอาจจะแตกต่างจากยูกินิดนึงเพราะว่าคือของเขาก็จะมี
ใช่ครับ
SD ที่แบบเป็นของตัวละครนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนยูกิก็จะเป็นแบบ
ใช่ครับใช่ครับ
SD แบบ theme deck
ถูกต้องครับ
อะไรอย่างเงี้ยว่ากันไปเนาะใครชอบ deck ไหนก็ว่ากันไป
ใช่หน้าตาเลยครับเพราะส่วนใหญ่ลูกค้าบางท่านมามี deck แนะนำไหมทางเราอ่ะชอบอะไรก่อนบางคนก็จะบอก
ครับ
character ตัวละครนะเออแต่เราก็ต้องบอกเขาก่อนว่า
ครับครับ
character ตัวละครเนี่ยเราจัดตามการ์ตูนน่ะได้นะแต่เราสู้ใครไม่ได้
อืม อ
อ่าสุดท้ายก็จบที่ว่าขอให้มีตัวละตัวเขาเรียก
ืม
S Monster นั้นอยู่ใน deck
อ่า
ประมาณนั้น
โอเค อ่ะลงเดี๋ยวผมขอลงลึกไปที่ยูกินิดนึงนะพี่
อ่า
คือด้วยความที่ตอนเนี้ยยูกิอะเขาก็มี format อย่าง AE อย่างเงี้ย
อืม
เออพอมี AE แล้วพี่บอมรู้สึกยังไงครับ
ต้องบอกก่อนครับว่า AE เนี่ย ถามว่า มันว้าวไหมว้าวนะเพราะจริงๆแล้วภาษาอังกฤษเนี่ยใครๆก็เข้าถึงได้ครับ
อืม ครับ
อ่า มันเหมาะสำหรับคนที่เขาเริ่มเล่นที่เขาเหมือนกับว่าเอ้ยไม่อยากเปิดเว็บนู่นนี่แปลเขาอยากอ่านเองเลยใช่ไหม
ครับ อืมอืม
ก็โอเคครับมีผู้เล่นใหม่เยอะขึ้นนะต้องบอกเลยว่าผู้เล่นใหม่เพิ่มขึ้นมากกว่า
ครับ
40%แต่สุดท้ายแล้วอ่ะผมพูดตรงนะทุกท่านที่เล่น
อืม
AE สุดท้ายถามหาญี่ปุ่น
อืม
เพราะอะไรครับ original ใช่ไหมการญี่ปุ่นเหรอเนาะ
original ใช่ การ์ดสวยกว่าด้วยอืม
ถูกต้อง สวยกว่าต่อให้คนที่ต้องบอกนะสะสมแบบตัวเป้งๆของทั่วโลกอ่ะสุดท้ายก็
ครับ
จบที่ญี่ปุ่นเหมือนกัน
อ่าใช่
ทุกคนจะมีเหมือนกับว่าซีรีส์ภาษาตัวเอง
อ่า
จบที่ญี่ปุ่นด้วยเพราะมันคือ
จบที่ญี่ปุ่น
original ของเขา
อืม
อ่า ก็ยอดขายเป็นยังไงต้องบอกว่าก็โอเคนะก็คือโอเคก็ดีแต่ยอดญี่ปุ่นก็ไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่
อืม ครับ อืม
แต่ถือว่าเป็นการผลักดันผู้เล่นใหม่ครับให้ผู้เล่นใหม่ที่เขาแบบเฮ้ย แบบบางท่านแบบไม่อยาก แปลภาษาอะไรแล้วอ่ะคือภาษาอังกฤษจบ
ครับครับ อื
ก็
ม
เหมือนผู้เล่นก็ enter เข้ามาเยอะขึ้น
ครับผม
ใช่ครับ
แล้วถ้าสมมติว่าผู้เล่นอยากจะเข้ามาแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะอยากลอง product AE หรือว่าอะไรเงี้ยทางร้านมีแบบ product แนะนำไหมครับ
ก็สินค้า AE ใช่ไหมครับคือสินค้า
ครับ
AE เนี่ยผมขอเท้าความนิดนึงเขาเป็นสินค้าเหมือนจะมีชุด
อืม
Creation Pack ครับ
ครับ
เขาจะ reprint อ่ะบล็อกหนึ่ง200ใบ200 แบบไม่ใช่200ใบขออภัยครับพูดผิด 200แบบเนี่ยตอนนี้ทำมาละ5บล็อกก็เหมือนทำออกมาเพื่อตามการภาษาญี่ปุ่นให้ทัน
อืม อืมครับผม ครับ
คำถามแรกผมถามก็คำถามเดิมครับคุณชอบ deck แนวไหนชอบตัวละครไหนชอบ
อืม
monster ตัวไหนทางเราก็จะจัดให้ได้แต่ตอนเนี้ย AE ออกมาเนี่ยก็ร่วมประมาณ9เดือนถึง10เดือนแล้ว
ครับ
ของค่อนข้างทันญี่ปุ่นนะตามหลังบล็อกเดียวนะครับ
อืม ใช่ใช่
แต่ตอนนี้แค่บล็อกเก่าๆเขากำลัง reprint ให้อยู่
อืม
ผมก็จะถามคำถามเลยว่าคุณลูกค้าชอบแนวไหนหรือมีตัวละครจากภาษาญี่ปุ่น
อ่า
ที่ชอบไหม
อืม
ทางเราก็ดูให้ว่าสินค้า AE เนี่ยออกมาได้ยัง
ออกมาอย่าง
แต่ต้องบอกครับเสน่ห์ของ AE อย่างหนึ่งคือสามารถนำการเนี่ยไปแข่งในงานญี่ปุ่นได้นะ
ครับ อืม
แข่งได้ทั่วนะ
อ๋อโอเค
มันจะมี format AE โดยตรงเลยที่ต้องใช้การ์ด AE แข่งเท่านั้น
เท่านั้น
แต่ถ้าเป็น format ภาษาญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ก็ต้องใช้ญี่ปุ่นอย่างเดียวถูกไหมครับ
ใช่
แต่สามารถเอา AE มาแจมได้
แล้วก็จัดแบบของ banlist OCG
ถูกต้องครับ
โอเค
แต่
ครับ
banlist แต่ในงานแข่ง AE เอาญี่ปุ่นมาแข่งไม่ได้นะ
ครับ แล้วเขาก็จะมี
ก็เหมือน
format แยก banlist แยกด้วย
ถูกต้องครับ
อื
ตอนเนี้ยเขาแจ้งว่าจะมี
ม
banlist แยกแต่ในตอนนี้ยังใช้ banlist OCG อยู่
อ๋อ
เพราะไอตอนเนี้ยต้องบอกว่า AE เขายังตามอยู่ไง
ครับ
การที่ใช้ OCG อ่ะคนก็หลายคนก็ไปประท้วงว่ามันไม่แฟร์
ครับ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวในอนาคตครับเป็นเรื่องของอนาคตที่คนนี้เขาก็ยังไม่ confirm มาว่ายังไง
ได้ครับแล้วอันเนี้ยผมอยากรู้ว่าสมมุติว่าผมไม่ได้ขับรถมาอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าช่องทางที่แบบจะมาร้าน
อืม
Modern Card เนี่ยโดยง่ายที่สุด ต้องมายังไงพี่
MRT สามยอดครับผม
MRT สามยอด
ออกมาปึ๊ดมองขวามือครับเยื้องเลย
อือฮึ
2 นาฬิกาเจอกันไม่เกิน 300 เมตร200 เมตร300 เมตรเนี่ยครับเดินมาได้เลย
300 เมตร
หรือปักหมุดที่ Google Map ได้ครับนี่
ได้ครับได้ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวให้พี่บอมฝากร้านนิดนึงช่วงสุดท้ายแล้วอยากให้พี่บอมฝากร้าน Modern Card หน่อยครับให้คุณผู้ชมได้รับทราบหน่อย
โอเคครับ ก็ยังไงผมก็ฝากนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ทางการเกม Yu-Gi-Oh! One Piece Card Game Dragon Ball Fusion World
ครับ ครับ
และ Uni Arena ครับ ถ้าสนใจสามารถติดต่อสอบถามทางร้านได้ครับ มาปรึกษาได้
ครับ
ไม่จำเป็นต้องซื้อครับ เรามาคุยกันได้ครับเพราะบางท่านเขาไม่เข้าใจ
อืม
เหมือนกับว่าบางท่านก็เจอประสบการณ์ไม่ดีมาว่าเอ้ยมาถึงยัดยัดยัดของอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาไม่ชอบสุดท้ายแล้วมาคุยกับเราได้ครับปรึกษาได้
ครับ ครับ อืม
คุยได้ทุกเรื่องครับยกเว้นยืมเงิน <laughs> เคยมีนะอกหักมานั่งร้องไห้
<laughs> เอาไหมอ่ะ
เออนั่งสอนเลยเขาเล่นการ์ดเออก็ นั่นแหละ ทุกวันนี้ก็เจอนะไปเจองานแข่งวันพียังมาขอบคุณอยู่เลย
อ๋อ อ่า อ๋อเหรอ
เออตลกดีอกหักอะนั่งร้องไห้เออไปนั่งคุยกับเขากินข้าวเออ
<laughs>
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วครับ แต่อย่ายืมตังค์นะตอนนี้ก็ไปหายืมคนอื่นเขาอยู่เหมือนกัน
อ่า <laughs> ตอนนี้คือ Modern Card ก็มีเขาเรียกว่าเหมือนเป็น organize เรื่องของการจัดงานแข่งด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับเรามีทีมงานที่ดูแลโดยมืออาชีพครับก็คือจะมีคุณพิงครับเขาเป็น Tournament Organizer ดูแลให้
อื
ใช่ครับ
มก็สามารถเขาเรียกว่าพบปะพี่บอมได้ในร้าน Modern Card นี่แหละนะครับ ที่ตึกอเววันพลาซ่าชั้น 4 นะครับ รวมถึงสามารถติดต่อที่แฟนเพจก็ได้เนาะหากใครไม่สะดวกมาหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ได้ครับ ครับผม
หรือ Line แอดก็ได้นะครับ @moderncard นะ ผมจะทิ้งไว้ให้ใน
ครับผม
description นะทุกคน
ขอบคุณมากครับ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่บอมด้วยนะครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับ
แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับโอกาสที่ให้เป็นผู้
โอ้ไม่เลยครับ
สนับสนุน
ครับผมยินดีครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
<laughs> ครับขอบคุณครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็ใกล้จะ กลับแล้วนะครับ แต่ว่า ก่อนจะกลับครับซื้อบล็อกที่เขาทางร้านจำหน่ายเซลล์อยู่นะ ก็บล็อกละ1,500นะ Quarter Century Duelist Box นะครับ ตอนนี้เขามีโปรนะทุกคนก็คือช็อป300 จะได้จับไข่สุ่ม ก็จะมีแบบสุ่มเป็นการ์ด super rare บ้างนะครับ แล้วก็มีพวกซองนะครับ รวมถึง box ด้วยนะทุกคนก็สามารถมาร่วมสนุกได้นะครับ ก็คือซื้อครบทุก 300 จะได้สุ่มจับ ไข่หนึ่งฟองนะฮะ นี่ผมก็ได้การ์ดฟอยล์มา 3 ใบ แล้วก็ มีทั้ง ซอง 1 แพ็ค แล้วก็มี อันนี้นะครับ เป็นกล่องใส่การ์ดพลาสติกนะครับผม นะก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะกลับแล้วนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราไป ดูตอนที่ผมกลับบ้านเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวว่าไปเลย ไป โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่บนรถ พี่แท็กซี่แล้วนะครับ ก็กำลังจะกลับบ้านครับ วันนี้มา รีวิวร้าน Modern Card นะครับ อย่างที่ ผมบอกเอาไว้ช่วงต้นเนาะ คลิปนี้ก็ น่าจะทำให้คนเนี่ยมาร้าน Modern Card ถูกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับอยู่ที่ตึก Away One Plaza ชั้น 4 นะครับ ก็พี่บอมบอกแล้วเนาะตอนนี้มีโปรโมชั่นมีอะไรนู่นนั่นนี่ก็ ร่วมสนุกกันได้นะครับ มาร่วมสนุกได้ที่หน้าร้านเลยนะครับ ก็คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะเป็นร้านอะไรร้านการ์ดนั้นอาจจะอยู่ใกล้บ้านคุณครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
There ain't a story I ain't tell yet. I ain't a bully, let 'em tell.